อกซ้ายเจ็บหนักย้อนคนฮักที่จากลาไป
คนที่เฮาหักจากไป
สิเฮ็ดจังใด
หยุดหายใจ
ใจ
อ้ายคงลืม
กินข้าวบ่ได้หลับบ่ง่ายใจบ่เข้มแข็ง
นักร้องบ้านนา
แทนเข้าเศร้าและ
สง่าวนารักษ์กับอัลบั้มชุดแรกหยุดหายใจอ้ายคงลืมสายฝนปนกับความคิดฮอด
ฮอสอดแจ้งเมิด ลืมได้ตอนเมา ยามสางเหล่าน้ำตา
บ่เลือกอ้ายเจ็บแปะตายคักคัก
คือทอดสัญญา อ้ายว่าสิมาขอเจ้า
นักร้องบ้านนาสง่า
ทอด
วนารักษ์ติดต่องานแสดง
ที่เว้า ที่ให้ว่า
089 581 6278
ถึงจะเหนื่อยงา ถึงจะเหนื่อยกายแม้ตัวอ่อนล้า วันใดอ้ายคือเห็นหน้าน้องเจ้าการดาเหมือนมียาใจ